นี่ก็คือแผลที่ได้จากอุบัติเหตุเมื่อคืนนะคะ
มออยู่ดิ
มอเกิดมันถึงในตาสวัสดีค่ะแพรวพราวแสงทองค่ะ
สวัสดีค่ะน้องพังน้อยค่ะ
คือสิยิ้มแบบมีความสุขค่ะแกเพิ่ง
<coughs>
เมื่อนี้นะคะแพรจะมาเว้าเรื่องอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นบนเวทีเมื่อคืนนะคะงานเมื่อคืนนี้อยู่ที่อำเภอน้ำหนาวนะคะถ้าคนที่เบิ่งไลฟ์สดอยู่ก็จะฮู้ ว่ามันเกิดสิ่งที่บ่คาดคิดเกิดขึ้นบนเวทีแล้วก็มีน้องสาวเกศศรีมณีเด็กนะก็ส่งไลน์มาถามว่าอัน ถืออีหลีบ่ว่าซั่นคือว่าเมื่อคืนนี้ช่วงที่ว่าเล่นตลกเนาะพี่น้องที่เบิ่งไลฟ์สดก็จะก็จะฮู้จะเห็นอยู่ดอก เอาคือส่งเจ็บท้องเนาะบัดนี้ คนขี้รู้ละเพิ่ง
ปวดแค่บอก เอาไม่มาปวดขี่โอ้ปวดแค่ตอบไปสุภาพจะหน่อย
แต่คือเซฟนะคะเนี่ยก็คือให้เพิ่นเบิ่งแผลที่ได้จากอุบัติเหตุเมื่อคืนนะคะ
มออยู่ดิ
มอเกิดมันถึงในตาพี่น้อง
บอกับถือคิ้ว
เพิ่ง
ท่วงพูดเรื่องที่นี่จีริจอกหลอกหาบาปเพราะหนารับบาป ท่วงว่าเขาคิ้วแตกเส้นแกเพิ่นคิ้วแตกดีแต่บอ
อีเบิงกูจริงจังเด้อนี่อีสัตว์
เขาบอก
ก็คือว่า มันก็บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดขึ้นดอกพี่น้องเนาะไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นแต่ว่ามันก็เป็นอุบัติเหตุนะคะ เมื่อคืนนี้ในขณะที่ว่าเล่นตลกในช่วงที่แพรลี่กับปอน ด่ากันปกติก็สิด่ากันก็สิฆ่ากัน ตีนยันตีนเตะกันจังซี่นะพี่น้องแต่ว่าเมื่อคืนนี้บ่ฮู้ว่าอารมณ์ใดของนางนางไปหยิบเก้าอี้มาแล้วสิมาฟาดใส่อัน
อีแพรลี
แพรลี่
มันละเป็นพลาสติกนะมันละกระเด็นกระเด็น
เป็นเก้าอี้สีน้ำเงินน่ะพลาสติกอะนะ กับตอนในขณะนั้นฉันบ่เห็นเด้เพราะว่าฉันหันหน้ามาทางนี้ อันแล้วฉันเว้าแต่บ่ฮู้แต่ว่าเก้าอี้มันมาแต่ถึงฉันก็บ่รู้
ยินแต่เสียง
ฮู้แต่ว่าอันใส่หม้องนี้ล่ะปี๊ด ให้แสบฮู้แล้วว่ามันเป็นแผลแน่นอนแล้วมันถลอกแน่นอนแต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีเลือดบ่ในขณะนั้นนั่นนะ บาดที่นี่ ก็แบบปึ๊ดมาถึกเห็นแต่มันแล่นมากอดหัวหน้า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  คือนางก็ตกใจคือว่านางก็บ่ได้ตั้งใจว่าสิให้มันเป็นจังซี่นั่นนะแต่ว่าก็ด้วยความที่ว่ารู้เท่าบ่ถึงการนั่นนะ ถามว่าควรไหมที่จะโยนอะไรขึ้นเวที ใส่กันมันก็บ่ควรดอกพี่น้องแต่ว่า น้องมันก็บ่ได้ตั้งใจที่จะให้มันเป็นจังซี่นะคะ แต่ว่ามันก็บ่ควรที่จะโยนแล้วก็ก่อนหน้านี้เจ้าของก็คิดว่าจะเว้านำน้องอยู่ว่าการเล่นบนเวทีน่ะอย่าเล่นนอกบท คือจังตอนมื้อนั้น ที่ว่ากาดยิงเนี่ยน่ะกาดยิงโคราชที่มันเป็นกระแสแม่นบ่ล่ะที่มันมีข่าวตอนนั้นก็คือบึ้มบั่มบึ้มบั่มกำลังข่าวแล้วครอบครัวคนที่สูญเสียกำลังเสียใจอยู่สินะ
เออ ก็จะมันจะดราม่านะมันจะเกิดการดราม่าเกิดขึ้น
บาดมื้อนั้นก็คือว่า อันน้องก็เอาปืนขึ้นมาเล่นเทิงฮ้าน แบบว่าให้มันแบบว่าอันกับสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องเอามาล้อเล่น เจ้าของก็เลยแบบว่าเอาลงไปเดี๋ยวนี้ มันบ่ควร หยุด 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 ก็ได้ฮ้ายมันอยู่เทิงฮ้าน แล้วก็ให้มันเอาเก็บไป แต่ว่าก็คือน้องก็ไม่ได้คิดอะไร คือว่าเด็กน้อยมันบ่ได้รู้เท่าบ่ถึงการณ์ ก็ยังคิดบ่ทั่วถึงว่ามันควรเล่นหรือบ่ควรเล่นจั่งซี้นะ บาดทีนี้เจ้าของก็คิดในใจอยู่ว่า จะคุยนำเขาอยู่ การเล่นบนเวทีนี่คือว่าหนึ่ง อย่านอกบท อย่าเอาสิ่งที่แบบว่าสิ่งที่เฮาซ้อมมา เฮาซ้อมแบบนี้ อย่าเอาแนวอื่นขึ้นมาเล่น คิดในใจแล้วเด้ว่าจะเว้า แต่ว่าพอมื้อคืนนี่มันมาเกิดเรื่องขึ้นก่อน มันก็เลยบ่ได้เว้า ข้อยก็เลยได้เจ็บตัวนะคะ อันนี้ก็บ่เป็นหยัง ก็คือว่าเฮาก็อภัยให้น้องมันไป เพราะว่าน้องมันก็บ่ได้ตั้งใจ มันก็คิดว่ามันจะแสดงให้มันเต็มที่ มันสมบทบาทจั่งซี้นะ ก็แค่ว่ารู้เท่าบ่ถึงการณ์จั่งซี้นะ ถามว่าน้องสองคนนี่ เขาเล่นตลก เขาก็เล่นดี โอเคอยู่ ก็บ่ได้ว่า คือบางทีเขาก็ทุ่มเท ทุ่มทุนสร้างในการเล่นอยู่ บางทีมันก็ตีนยันเตะกัน หยดเทียนใส่กันจั่งซี้ มันก็เจ็บ เจ็บจริง เล่นจริงจั่งซี้นะ ก็คือว่าก็ยอมรับในสปิริตของน้องในการทำงาน อันนี้ก็บ่ว่า พี่น้องก็อย่าไปดราม่า ก็อย่าไปว่าให้น้องมันเด้อ อันนี้ก็คือเว้าให้ฟัง เพราะว่า FC ก็สงสัยข้องใจ ก็ถามมาว่ามันเกิดอีหยังขึ้นจั่งซี้นะ บางคนก็บอกว่า อุ๊ย ทำไมเป็นแบบนี้ อุ๊ย สงสารพี่แพรวจังเลยจั่งซี้นะ ถามว่าในขณะนั้น ในขณะที่มันเกิดขึ้น ในขณะนั้น คือแพรว คือโมโหบ่ โมโหนะคะ ในตอนนั้นคือแบบโมโหสุดๆเลย แต่ว่าคือว่าเป็นหยัง คือในใจเฮาคิดไว้แล้วว่าเฮาสิเว้า แต่ว่าเป็นหยังกูคือบ่เว้าก่อนหน้านี้วะ เรื่องนี้นั่นนะ ว่าจะบอกเขา ว่าจะเตือนเขาว่าอย่าเล่นนอกบทนั่นนะ แต่ว่าบ่ทันเว้า เป็นหยังกูคือบ่เว้าก่อนหน้านี้ซี้นะ พอมันเกิดขึ้นมาตอนนั้นเจ้าของก็เลยแบบว่า คือแบบว่า หนึ่ง แล้วเราก็ไลฟ์สด แล้วคนที่ดูอยู่ พี่น้อง FC อาจสิตกใจว่ามันเกิดหยังขึ้น สอง เจ้าภาพหรือว่าคนที่นั่งเบิ่งกำลังม่วน กำลังมีความสุข กลับกลายเป็นว่าบรรยากาศมันเสียไปเลย คนก็ตกใจว่า แพรวพราวถืกลูกหลง หรือว่าอันเขาเล่นจริง เจ็บจริง บางคนสิคิดจั่งซี้บ่ หรือจั่งใดจั่งซี้นะ แต่ว่าในขณะนั้นข้อยก็คือแบบตั้งสติ คือแบบว่า โอ้โห แบบเฮาบ่เคยเจออุบัติเหตุเทิงเวทีกับเฮาจั่งซี้นะพี่น้อง ซึ่งเฮาต้องควบคุมสถานการณ์ในการแสดงต่อไป เข้าใจบ่ว่าเรื่องมันต้องดำเนินต่อไป ซึ่งคนดูเขาไม่รู้เรื่องกับเรา
แม่นบ่ เฮาก็ต้องมีสปิริตเนาะ บางเทื่อเขาเจ้ากำลังม่วน แล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแบบเร็ว มันเร็วแฮงอีหลี แล้วแบบเร็วแบบบักคักเลย แบบปุ๊บปุ๊บปั๊บ กำลังตลก เขาเจ้ากำลังหัวจั่งซี้แหม
แล้วเฮาก็สิไปอันสูนไปเครียดไปด่าลูกน้อง มันก็บ่แม่น คือว่าน้องมันก็บ่ได้ตั้งใจให้มันเกิด มันไผอยากให้มันเกิดแม่นบ่ คือว่าในใจเฮาก็แบบว่า โอ้ย แบบสูนบักคัก คือกูเป็นหยังกูคือบ่บอกก่อนหน้านี้จั่งซี้นะ แล้วก็เป็นหยังมึงต้องโยนขึ้นมาหยังอะนะ คือว่าเฮาก็สูนในขณะนั้นจั่งซี้นะ บัดทีนี้ข้อยก็ต้องควบคุมสติแล้วก็ คือตอนนั้นมันสิจบตลกแล้ว แล้วข้อยสิรำเชิญวิญญาณแม่นบ่ ข้อยก็ต้องดำเนินเรื่องให้มันต่อเนื่องต่อไปจั่งซี้นะ เพราะว่าเจ้าภาพคนเบิ่ง เพิ่นบ่ได้ฮู้จักหยังนำเฮาเลย เพิ่นมาเบิ่ง เพิ่นมาเบิ่งด้วยความชื่นชม แล้วคาดหวังว่ามาเบิ่งหมอลำต้องมีความสุข ต้องได้ชม ต้องได้เบิ่ง ซึ่งอำเภอน้ำหนาวเราไม่เคยไปเลยเมื่อคืนนี้
ไกลบักคักหนึ่ง
ไกลคักแล้ว บ่คิดว่าจะมีคน แต่ว่าคนก็หลาย
เพิ่นก็ให้การต้อนรับดีนะคะ หลาย หลายบักหลายเลย
แล้วเพิ่นก็เล่นอย่างม่วน เฮาเล่นอิหยังเพิ่นก็หัว แล้วเพิ่นก็แซวดี ม่วนดี เจ้าภาพเพิ่นก็น่าฮัก เออ ข้อยก็เลยแบบว่า คือตัดตรงนั้นไปก่อน เจ็บ เจ็บพี่น้อง แสบ แสบ เจ็บ เจ็บแผล
มันแฮงหนาวเนาะ มันก็
แล้วก็คิดอยู่ว่า เออ มันก็แฮงหนาว มีเลือดบ่วะ คิดอยู่ในใจ เออ สิบ่มีดอก คันมีนุชคือสิท้วงแหละ เพราะว่านุชเป็นคนไลฟ์สด
ท้วง อยากท้วงอยู่แต่ว่า
มันสิเข้ากล้องติ
บ่จั่งใดล่ะ เพราะว่าไอ้แพ้วก็บอกไปแล้ว ไปแล้วนะ คือความหมายว่า
แม่น คือว่าเฮาก็ตัดบทไปเลยว่าเฮาบ่อยากให้มันเสียบรรยากาศ
ก็เลยบ่ได้ท้วง ก็ลงมาก็ถามอยู่
เออ เฮาบ่อยากให้มันเสียบรรยากาศในการชม ที่คนเบิ่ง คือว่าตอนนั้นเฮาโฟกัสที่คนดู โฟกัสที่เจ้าภาพ จั่งซี้นะพี่น้อง เพิ่นจ้างหมอลำมาเป็นแสนๆ เพิ่นก็คาดหวังแม่นบ่ล่ะ เพิ่นก็คาดหวัง เพิ่นก็อยากม่วนอยากหยัง เออ เฮาก็เลยอันนั้นลงไป พอลงไปปั๊บ จบยกนั้นลงไป คือน้องปอนนางก็เอาขันห้ามากราบ มากราบแพรวนะคะ นางก็มาขอโทษ นางก็ เออ คือว่านางก็บ่ได้ตั้งใจ นางก็เอาขันห้ามากราบ เออ ก็ยังดีที่ว่าน้องมันก็ยังฮู้จักอยู่ว่า เออ เฮ็ดผิดพลาดลงไปแล้ว นางก็มากราบขอโทษจั่งซี้นะ มันก็นั่งฮ้องไห้อยู่หั่นล่ะ ก็เลยว่าบ่ต้องไปคิดหยังหลาย คือเจ้าของก็ยังสตันอยู่ในวินาทีนั้น ก็ยังบ่ทันได้ ยังตกใจอยู่ ว่าง่ายคือของก็ตกใจว่า เอ้า มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้จั่งใดจั่งซี้นะ ซึ่งเจ้าของเป็นคนที่ดำเนินเรื่องน่ะ คือว่า ว่าง่ายคือว่าส่ำข้อยเป็นคนดำเนินเรื่องแต่ละงานนี่ ไปงานแต่ละงานนี่ ถ้างานใดบ่มีพี่เด่น ก็คือว่าข้อยก็เป็นตัวหลักคนเดียวจั่งซี้นะ ข้อยก็ต้องดำเนินเรื่องต่อไปให้มันแบบว่าจบงานเจ้าภาพให้มันสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแต่ละงานแต่ละงานแม่นบ่ บาดนี้น้องมันก็มาขอกราบขอขมาแล้วก็นี่ล่ะ นางก็มากับแพรรี่ล่ะ แพรรี่ก็มาล่ะ แพรรี่ก็มาแป๊บหนึ่งนะ แพรรี่ก็ฟ้าวขึ้นฮ้าน นางปอนนางก็นั่งอยู่หั่น ก็เลยว่า เออ นางก็ลูบหัวนางก็ว่าบ่เป็นหยัง ตั้งสติแล้วก็กลับไปทำงานก่อน ก็เลยว่าจั่งซี้ มันผู้ใดอยากให้มันเกิดจั่งซี้ นางก็ไห้ นางก็แบบว่า นางก็สิเสียใจอยู่ดอก เพราะว่านางก็บ่คิดว่ามันจะเป็นจั่งซี้น่ะนะ บาดทีนี้ก็เลย เออ ก็แยกย้ายกันไปทำงาน อันนี้ก็เลยส่งเข้าไลน์กลุ่ม เพื่อที่จะให้ทุกคนนี่ฮู้ว่า ต่อไปนี้คืออย่าเล่นนอกบท คือบทที่เฮาซ้อมกันมาแบบใด เฮาต้องเล่นแบบนั้น บ่ว่าสิเป็นการแสดง บ่ว่าสิเป็นคำเว้าคำจาอิหยังต่างๆ จั่งซี้นะ ก็คือบอกน้องมันไป บาดนี้นางก็พิมพ์มายาวอยู่ นางก็ เออ ขอโทษ นางก็รู้สึกแย่ คือก็เข้าใจอยู่เด้ เข้าใจความรู้สึกของคนที่แบบว่า มันเป็นเรื่องเพราะว่านางจั่งซี้นะ คือก็เข้าใจอยู่ว่านางก็สิบ่เป็นตาอยู่ นางก็สิแบบรู้สึกแย่ รู้สึกแย่กับเหตุการณ์จั่งซี้นะ ซึ่งเฮาก็แบบว่า เออ จักสิเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะ แต่ว่าก็พยายามควบคุมสถานการณ์ให้มัน
ปกติที่สุดน่ะนะ แต่ว่าการดำเนินก็จนจบพุ้นเด้ มันคือตี 3 พุ้นบักโดนหนึ่ง
ตี 3 มันขึ้นฮอดตี 3 เพราะอันนี้ก็เลย สุดท้ายก็เลยบอกว่าอย่าคิดมาก ก็เลยส่งเข้าไลน์กลุ่มว่า คือนางก็พิมพ์มายาวอยู่ นางก็ขอโทษ ขอทุกสิ่งทุกอย่างนั่นล่ะ ทีนี้ก็บอกว่าอย่าคิดมาก ก็คือว่าให้มันเป็นบทเรียน ก็คือสิ่งที่อันเอื้อยบอกนั่นล่ะว่าจั่งใดจั่งใด แล้วก็พักผ่อน แล้วก็สู้งานต่อไป ก็คือว่ามันก็เป็นบทเรียนให้เฮาแล้วจั่งซี้ล่ะพี่น้อง สรุปแล้วเขาว่าสิเว้า ข้อยเลยบ่เว้า มันมาเกิดก่อนบัดทีนี้ ก็เลยได้เว้าในมื้อคืนนี่ล่ะ แต่ก็บ่เป็นหยังเนาะพี่น้อง อันนี้เราก็ไม่ดราม่าเนาะ ก็อย่าต้องไปเว้าหยังให้น้องมันจั่งซี้นะ มันสิเสียกำลังใจในการทำงาน แล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับทุกกำลังใจที่ถามไถ่กันเข้ามา เทิงแชทถาม เทิงไลน์มาถามว่าน้องแพรวเป็นยังไง จั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็พี่แพรวถืกอีหลีบ่ อิหยังคือสมบทบาทแท้ อิหยังจั่งซี้นะ ก็นั่นล่ะพี่น้อง ก็เว้าสู่ฟังเนาะ ก็บ่มีหยัง นี่ล่ะ แผลก็ได้ สิเป็นแผลเป็นบ่ว่าเบิ่ง
ว่าแต่สิเหลือเนาะ กะแตกคล้ายๆกัน แต่ว่าเป็นฮอยถลอกซื่อๆ แต่ว่าก็อาจจะน้อยกว่าของข้อยอยู่
ก็สิบ่เป็นปานนี้ดอกตินี่
โอ้ย หั่นล่ะมันบาปหลายหั่นน่ะ บาปได้น่ะพี่น้อง บาปลูกน้องได้นี่หัวหน้า
ใครตัวบ่ถืกมึงเนาะเพิง
ว่าคันเดือคอยในบ่ ฟ้าปีนเมื่อคืนนี่เอ่ย
สิบ่แล่นหยุมใส่เขา
หยุมแล้ว ก็แต่เขาเจ้าโทรข่อยให้ข่อยยังด่าได้ เอาเพิ่นได้ว่า ไม่ดึงนะคะ ข่อยจะทุบมอนิเตอร์ใส่แขวพ่อใหญ่ผู้แล้ว แล้วดึงข่อยแรงไร
อันเว้าเรื่องอันในบ้าน เรื่องอันคนดึงหน้าเวทีนะ
อันเราบ่ได้จับแต่มือ ผู้ลางคนกลับมาจับอันนี้ จับส่วนเกือบเพราะละดึงจังซี่แม่ บางคนตกลงไป ข่อยแฮงผู้ใหญ่เนาะ ข่อยแฮงอ้วนเนาะ
สิดัง
ตุ๊บ คือสิดังตุ๊บ ข่อยลุกบ่ขึ้นอีหลีเด้ ข่อยก็เลยว่า เอ้า อย่ามีมารยาทเด้อพ่อใหญ่ อันนี้ข่อยจับมอนิเตอร์ตีแขวออกสองเหลี่ยมบ่ได้ ข่อยว่า ข่อยสูน ข่อยกระเทิงเมา เพิ่นก็สิเป็น ถ้าเป็นหัวหน้าเนี่ยก็สิแบบว่า ไม่ดึงนะคะ มีมารยาทนิดหนึ่งบอย
แต่ว่าในใจกูเด้บัด
ว่าอยากอยู่เหยียบเขาพูดแล้ว ข่อยด่าเราได้ ข่อย
มันไม่ได้ลูก มันไม่แพง
ข่อยเชิงตลกเนาะ ข่อยเลยได้เปรียบ
มันไม่แพง ถ้าคนดึงหน้าเวทีแบบว่าคนเมา แบบว่าบ่รู้เรื่องจั่งซี้นะพี่น้อง คือว่าเฮาใส่ส้นสูงเทิงเวทีเนาะ
มันทรงโตบ่อยู่แหม บางเทื่อ
บางทีเฮา ดีอย่างเฮาเป็นนักแสดง แม่น เฮาแต่งองค์ทรงเครื่องแม่นบ่ล่ะ บางทีคือจั่งข่อยก็ใส่กระโปรงสั้นไปหยังจั่งซี้นะ แล้วก็บ่ต้องมาดราม่าเด้อว่าแม่นแล้วมึงใส่สั้นมาใส่หยัง ก็หมอลำซิ่ง อันนี้คือบอก เคยบอกไปแล้วนะคะ ถามว่าสูนบ่พี่น้อง มันก็บ่แม่นพระอิฐพระปูนเนาะ มันก็สูนเด้พี่น้อง คือบางทีเฮาสิทำการแสดง เฮาสิแบบฟ้อนสวยๆ จับมือ ผู้ใดสิจับก็จับได้เบิดพี่น้อง บ่มีเงินข่อยก็ให้จับ บ่มีเงินข่อยก็ให้จับ มาจับโลด บ่ได้ว่า ขอแค่ว่าอย่าดึง อย่ากระชาก แล้วก็ให้เกียรติกันนิดนึงนะคะ เวลาหน้าเวทีนี่คือกัน แล้วก็เรื่องถ่ายรูปก็เคยเว้าหลายเทื่อแล้วนะคะ คือว่าเวลาเฮาร้องอยู่นั่น อย่าเพิ่งถ่ายเถาะ อันนี้ขอร้อง กราบขอร้องงามๆ หลายๆ ค่ะ เวลาที่เราร้องอยู่ จับไมค์ร้องเพลงอยู่
ภาพมันบ่สวยอยู่แล้วล่ะ เว้าอีหลี
อย่าเพิ่งถ่ายได้บ่ เจ้าย่างมาหาข่อยหลังเวที เจ้ามาขอถ่ายก็ได้ แล้วก็ ถ่ายในขณะที่ว่า เด่นชัยเป็นคนร้อง น้องบิ๊กเป็นคนร้องน้องพึ่งเป็นคนร้องแต่ว่าข่อยนี่ยืนฟ้อนซื่อๆ อันนี้ถ่ายเลยบ่ได้ว่ามาถ่ายเลยไม่ได้ว่าขอแค่ว่าอย่าอยู่ในขณะที่ว่าเฮาจำเนื้อร้องเฮากำลังร้องอยู่จังซี่นะจักปากบิดปากเบี้ยวถ่ายรูปเทิงสิร้อง อัน
ทั้งสิจือเพลงอีตี <laughs> ทั้งมือ
ผัวมาผัวมาได้แล้วปากก็อยู่จังซี่
ทั้งหลงซุมือก็ได้
คือ แม่นก็ต้องให้ความเห็นใจอันศิลปินนำเด้อพี่น้องบ่ว่าหมู่ข่อยหรือว่าบ่ว่าวงใดดอกคือกันเบิดข้อยก็คิดว่าคนอื่นเขาก็สิคิดคือกันเบิดอันนี้ดีใจเด้ที่ว่ามีแฟนคลับมี FC อยากถ่ายรูปนี่เฮาดีใจเด้ เพราะว่าสักมื้อหนึ่งถ้าเกิดว่าอัน ไปล่ำไสนี่บ่มีผู้ขอถ่ายรูปนี่รู้สึกแย่บ่
ก็สิเฟี้ยวๆเนาะ
แย่เด้ไปไสมาไสบ่มีผู้จักบ่มีขอถ่ายรูปนี่ก็สิอุ๊ยรู้สึกแย่เด้เฮาบ่มี FC แม่นบ่แต่นี่เรามี FC เราดีใจแล้วก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความรักความเมตตาแม่นบ่ แต่ว่าก็คือว่าก็ขอนิดนึงนะคะตรงนี้เนาะ
มาหลังห่านเด้อจ้าปูสาธามาโลด
มาหลังหานได้นะคะแต่ว่าหลักการหลังหานอีกอย่างนึงเวลาที่เรากำลังเปลี่ยนชุดอยู่นะคะก็คือว่าให้เขาเปลี่ยนชุดซะก่อนแล้วก็จังถ่ายจังซี่นะแล้วก็คือบางที่เขียนคิ้วได้ข้างนึงจังซี่นะมาถ่ายซึ่งเจ้าสิเอาไปลงอันโซเชียลน่ะแหมมันบ่งามอันนี้ก็อย่าฟ้าวก็ว่าให้มันสวยงามก่อนมันก็จะมีช่วงเวลาของมันอยู่นะคะบนเวทีก็ถ่ายได้แต่ว่า ถ่ายตอนที่ ไม่ใช่ตอนที่เราร้องเพลงเนาะอันนี้คือเข้าใจตรงกันเนาะพี่น้องเนาะ น้องพึ่งน้อยสิฝากหยังบ่ค่ะ
มาฝากราคาได้เบิดแล้ว
<laughs>
ได้ไปเบิดทุกคนแล้วล่ะเออ
โอเคก็อย่ามาอ่านถือสาเด้อพี่น้องบางที่คนในวงนี้ก็สิเป็นบ้าเป็นบอปากหมาคืออีเพิงนี่ก็สิแบบประมาณนี้ล่ะ
<laughs>
เอามือนั้นมือเขาเขียนจดหมายหน่อยมาเบาเลยบ่
อ๋อ
ยังอีกเรื่องหนึ่งหรือเปล่านั่น
เดี๋ยวอันสิมีอีกเรื่องนึงแต่ว่าจะสิไปบอกอยู่หลังเวทีสิไปบอกกับทีมงาน อันคลิปนี้ก็ขอจบซ้ำนี้ซะก่อนโอเคนะคะนี่แหละค่ะแผลเป็นวันวาเลนไทน์ <laughs> เพิงคือสิหัว
<laughs> หัวเป็นแป้วหนีจบแยก
อันกูสั่งกระจกบางอย่างไหนกูก็สิขึ้นพอเลยเนาะเพิงเนาะ หน้าคุณเลินโอ้
อุ้ยเป็นแป้วอยู่โอ้ยสมน้ำหนาเนี่ย
หน้าอันสวยงามของฉันนะคะ อันถือน้อยตาน้อยตาแตกได้เพิง
สมน้ำหนาเนี่ย
โอเคค่ะสวัสดีค่ะ
สิขึ้นฮอดลูก